ใหม่ๆละแก้มเจ้าใหม่ๆข่อยเป็นหมอลำน้อยกำลังพ่วมสีใหญ่อยู่ภาคใต้ของลาวสื่อเสียงสูงเพียงดาวคนผัดขาวคือกา สิทธิ์วันหน้าแก้วพี่ล้มสมเงินจ้างสาธาแก้ปัญหาท่านการสมอาจารย์สอนลำกับทรงมวยปั๊มนาทีหนึ่งต้องมึง มวน มือนี้สิงเหนือกับเสือใต้จังแม่นไผสิพาทาสิงเหนือว่าเพื่อนกาสิกุมขาคมมาน เสือใต้ว่าบ่ยานเคยผ่านสนามรบเคยโดดคบขาสิงได้สวงสิงมาแล้ว สิงกับเสืออาศัยแขวสิกัดแอวให้เอ็นขาดคบขี่บาดเกาเกสินุ่มเปเพื่อตาย สิงเหนือหมายถึงอายดวงซ้ายหมอลำใหม่เสือใต้นั่นแม่นเจ้าได้สมเท่าเทียบเทียม เสือก็ว่าเพื่อนเยี่ยมมีเล่ห์เหลี่ยมลายกัดกลุ่มยองโยนเย่หยัดสิยอกยวมเยิมเน้น เหตุให้เอ็นสิงข้างนอนข้างจนข้อขาหัดปาดเอาหำหมากมีปาดเอาหีหมากหม่ำไปโยนซ้ำใส่ไฟ ความมุ่งหวังเสือไตตัดสินใจมาแข่งถ้าสิงแข็งคุณเขียวสิกุมเขียวขาบคอ นางเอ๋ยเจ้าสิสู่ได้บ่กับอีพอสิงเหนือ ถ้าว่าเสือบ่มีเล็บอย่าลวดลายเด้อน้อง จักน้อยสิงสิยมทองสิป้าอ่องกับปูเนาสิเห็นผมบ่เก่าสิเห็นเท่าบ่ล่างสะอางเอาเน่าเหม็น ไอ้ว่าฟังลำเป็นอยู่บ่ล่ะพี่ยกบัญหาสมเทียบคุณเปรียบสิงอยู่เหนือสู่กับเสืออยู่ใต้ให้จำไว้ใส่สมอง เสือใต้นั่นแม่น้องผู้สอดส่องสอลายานักเสียวสานส่วนศกสวงสิงลำไต ลำกับไผก็เคยได้หอดเหรียญใส่เส้งสาศกได้ใส่สนะหนาแข็งกาคู่สุงาด จนหมอลำผู้สายยานเขาบ่หานสิมาลอเงียบงอบงอมเงือดงอหินเหือบพ้นทางท่อจนไปหยอคู่คน ฝ่ายสิงเหนือก็คือกันบ่เคยยอมหนกลส้นให้จนใจขาดฟาดจนนางข้ามมามได้กินน้ำแสเกอ ເຈົ້າຜູ້ເຄີຍເປັນເສືອ ຢ່າໃຫ້ມັນເປັນເສືອ ເລ່ຫຼັງຂາຍບໍ່ອອກ ສົ່ງໄປນອກປະເທດ พ้นໄວ້ຫຼຸດແຫງບໍ່ເອົາ ປຽບຄືນົກເຂົາເປີດເຂົາໜີໄປກິນໝາກຫີນແຫ່ ຜູ້ສາວແກ່ເປີດສູ້ໄປສົມສອນສາກກະເບືອ ເຫຼືອໃຈນ້ຳເດ ພີ່ເຫຼືອໃຈນ້ຳເດ ພີ່ເຫຼືອໃຈນ້ຳເດ ມາເຈີເສືອຄາເຄ ລົດຍາງເຊບໍ່ຢາກຊື້ ຖືກເບບັງກະບອກມືປືນເຂົາຫືທາງຍິງ ປານນັ້ນຍັງບໍ່ຍອມນອນนิ่ง ปืนยิงยังบ่อยู่ หมายถึงการต่อสู้ลำกระถูแข่งขัน ลำประสดประสันสู่กันจอจอ ข่อยกะบ่แม่นพอเจ้าดอกเด้อนาง เจ้าสิมีทิศทางแนวใดมาสู่ หรือสิลำกระถูปราบคู่ทูเต็งกะฟาดจนหัวปะเข็งเต็งลงจับห้อง ฟาดจนว่าค้างกองจำกองขันใดเฮ็ดจนว่าบังไฟข่อยสีแก่แดง ในนั้นเจ้ากะบ่แมนแม่ของข่อยดอกหนาทั้งบ่แมนวงศาเสื้อพี่เสื้อน้อง ดังนั่นการล้ำลองอย่าบังของสีเลียงลำมีงานไขกะต้องนำสูตรธรรมของพระเจ้าสิถามเขาป้องใด พี่ดวงไส้เสื่อนได้ตามใจน้องสียางขั้นเจ้ามาขี่สร้างสิขอหางแยงนำ เว้าเรื่องสูตรเรื่องธรรมหรือคำพระเจ้า รวมกกนอเขาเงาเงินสำคัญมี 84,000 นี่พระธรรมมาขันมันบ่แม่นของง่าย ดังนั้นหมอลำทั้งสองฝ่าย อย่าอวดอย่าคุยย่านผู้ฟังเม่นกุ้ยปานคุ้ยแม่บัว หายใจบ่สะดวกน้ำพวกหมอลำเว้าเรื่องสูตรเรื่องทำปันหมกหม่ำเปื่อยเนา ฟังเพื่อนแก่เพื่อนเราลีหลากลีเลือเว้าปลาแดกถือเกลือเว้าเสือตำสาง เว้าตะลุงเว้าคางถือบางเลี้ยงลมข่อยว่าบ่ท่านสมเจ้าเป็นหมอลำใหญ่ เบิ่งเด้อข่อยสิฟ้อนไปใส่ซอกใส่ไทยหน้ากะพ่อให้เจ้ามื่นตาจับปลาขี่คาด น้องคือสีสลาดลำแก่บัดหากะจังว่าดวงสายมาท่าทายหมายแข็ง หมายแข็งท่าทายหมายแข็งไผสีนอกก่อนแจ้งเผาลอยแท่งหลอดกองยันจับทองเพิ่นอีหลี ตั้งจังหวะดีๆเด้อหมอแค้นหมอขอก คอยสิฟ้อนเข้าไปแล้วสิจับมัดศอกหมอลำผู้ยิ่งมัดศอกแล้วจิกทิ้งเลี้ยงติงเลี้ยงติงติงเลี้ยงติงผู้เลี้ยงติงเลี้ยงติงติงเลี้ยงติงผู้เลี้ยงติงเลี้ยงติงโอ้ยทิ้งนักลิ้นให้เป็นวินลมเท้าเบื้องป้าแข็งเพื่อนหาวปะซิวอ้าวแกงห่าง ลำให้ถือคิดทางแหน่เด้อน้องลา อย่ายอมดินยอมหญ้ายอมป่ายอมดงบัดมาลำแล้วพันหลงหาไก่หาไก่ หาจังใดก็ได้หลุดบ่ของบ่ค้าในแต่ละบัดหาบ่แพ้บ่พัด คอยว่าถ้าไปลำอยู่วัดคอยย่านบาปกินหัวบ่จักพระจักจั่วสิหัวขนโคบโคบ แนวหมอลำขี่โลบโยบไตโยบเหนือหาลีลากเลเลือปานเสือจอบมัง หาใส่ตู้ใส่ตังผัดไปถึกเตียงนอนหาใส่ก้อยปลาพอนผัดถึกหมอนป้องคาง หาใส่แต่ปลาย่างผัดถือคางให้เทก็จังแม่นอุกใจเด้ขอยย่านฟ้าผ่า เจ้าผู้บ้านไก่ป่ากะสังมาฟ้าเฮือนเพเจ้าผู้บ้านไก่เสสังมาอึดป่าแด บ้านอยู่ไก่ทางแยกผัดบ่พัฒนาบัดแขกไปไทยมาเห็นฝาเฮือนห่างหาง อันนี้ข่อยยกเป็นตัวอย่างสมเทียบเปรียบมาย้อนเจ้าแก้ปัญหาละมากะบ่แจ้ง แนวก่อนลำกะบ่แตงสีมาแข่งหมอดวงมีแต่หากับหาราคามันต่ำถึงยามแรงยามคำบ่เฮียนหำศึกษานำมาแก้ปัญหามันกะบ่ถูกต้อง ข่อยว่าเป็นหมอลำหมอลองมันก็ต้องมีคู่ตั้งแต่จีกะปูมันก็ยังมีวาด เจ้าพัดนุ่งสินขาดเห็นหอดหาดหางฮีว่าเจ้าเป็นเศรษฐีแม่นไผนอสีเสือ เว้าขึ้นเขากะเบื่อปั้นงวนปั้นสารข่อยโหลดเบื่อเสียวซ่านอาจารย์เนาเนา ดังนั้นข่อยจึงฟ้อนคู่เขาสูดเขาจำจำ สาวหมอลำสิปักปั๊มเบาเรื่องสูตรเรื่องธรรมหรือคำพระเจ้ากล่าวหยุดก่อนนักอย่าเฝ้าสหาวกาวาโต ข่อยว่าถามแล้วให้ตอบโต้ข่อยยอมโง่คืองูป่ายอมแต่ใดใดมาย้อนถือข้าคนเลือย จนน้ำเมื่อยเหือยบ้องเต็มกะอ่องหลังเต่ากะแม่ยิ่งถามโจทย์เขาจะลงเดาใส่แค่ ย้อนว่าย้อนข่อยข้าข้างแค้นจึงได้แลนปบตายย้อนสูตรธรรมันลาให้มากมายบ่ทนแก่ ถ้าแม่นสายถามแย่ยิ่งต้องเป็นคนแปรคนแก่คนเราให้สาวหนุ่มและเฒ่าเขาหูหอมนำหรือว่าสาวหมอลำสิถามทำนำเขา มาโจทย์ข้าพเจ้าในแต่ละปัญหาบ่แม่นธรรมดาข่อยเป็นผู้บอก ຫຼືຊິໃສ່ຊ້ຳສອກໄປຖາມພະຍາອິນ ຂ້ອຍຢ້ານເພິ່ນເປັນວິນໄດ້ດົມຢາໝອງ ເຫັນບໍ່ສຸພາສິດສອດຄ່ອງ ຂອງເກົ່າບູຮານເພິ່ນວ່າມີອາຈານຜູ້ສະຫຼຽວສະຫຼາດ ໂຮມເອົາພວກນັກປາດໄດ້7 8 9 ຄົນຍັງບໍ່ສູ້ອຸປະສົນຄົນສອບຜູ້ໜຶ່ງ ຜູ້ໜຶ່ງຄົນສອບຜູ້ໜຶ່ງໃຫ້ຄຳໜຶ່ງເບິ່ງທອນ ຕອນນີ້ພີ່ສະເໜີ ບາດຫາເຈົ້ານັ້ນເຜີຜິດຜິດພາດພາດ ພາດย่านเสียบทบาทก็ดาหะดาห้ามสิให้กองหลอนห้ามออกไปนอกทง ให้งัวเลียดินปงบอนผงโพดหมีให้เขาเอาเล็กซี่แทงดังงัวแม่ เป็นแนวใดก็ตามแต่ข่อยบ่อยากขวาซาเจ้ามันไม่ลืนว่าเจ้ามันป่าลืนหอย เด็กน้อยลื่นผู้ใหญ่หันไผว่ามันดี อันนี้เป็นคติเตือนแล้วเตือนเรา มันแม่นความเฒ่าเก่าเพิ่นเว้ากลมเกี่ยว ถ้าเจ้าอยู่ผู้เดียวให้ระวังแนวคิด ถ้าเจ้าอยู่หัวมิดให้ระวังวาจา มาลำงานสาธากะต้องคิดที่ถวน อันใดมันสีมวนดีล้วนเหมาะสม ขอให้ท่านผู้ซบได้ห้องโฮโซซืน ไปลำท้องตีนอื่นจึงมีหน้ามีตามันจังสมราคาศรัทธาเพิ่นใจ เพิ่นใจศรัทธาเพิ่นใจผู้ใดลำขี่ลายโอ้ยค่ายจางอย่าสิเอา เสินเจ้าฟ้อนเข้ามาหาลูกศิษย์จานวัดดาอายก็บ่ได้กลัว บ่แม่นผัวของนางอีกซ้ำเพราะเป็นแต่คู่ค้ำโอมาลำด้วยกัน ก่อนเจ้านั้นมันสำคัญอันใดจึงจะพอใจของพวกมวลชน เสินเจ้าไปหาไปค้นเอามาสู้สนกับอายหลายทาง ขันนางกาเสินมาขันแข่ง ขันนางกาเสินมาขันแข่งฟ้านอดสามสี่แจ้งก็ยังสู่บ่ถอย บ่ถอยก็ยังสู่บ่ถอยสีหน้านวลมวนมวนไว้ก่อนเท่านี้ นา